เราสนใจเกี่ยวกับเรื่องของทหาร สมัยก่อนตอนเราเด็กๆเนี่ยเราชอบดู หนังสงครามหนังฮอลลีวูดนะครับนี่คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีเหรียญรามาลาเข็มกล้ากลางสมรครับผม สวัสดีครับผม อนุตเดินตามแบบนะครับเป็นนักสะสมแล้วก็ผู้จำหน่ายของสะสมนะครับผมในนามของร้านเพจต้นคอลเลกชันนะครับ ก็จะมีทั้ง เหรียญ เหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หกที่เจ็ดแล้วก็สิ่งสะสมสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับสมัยรัชกาลที่ห้านะครับแล้วรวมทั้งของสิ่งสะสมเกี่ยวกับที่เป็นแนวมินิเทเลียหรือเกี่ยวกับทหารนะครับเราก็ เราก็มีครับ เราสนใจเกี่ยวกับเรื่องของทหาร สมัยก่อนตอนเราเด็กๆเนี่ยเราชอบดู หนังสงครามหนังฮอลลีวูดนะครับมีเรื่องราววีรกรรมของ ทหารจะมีการได้มอบเหรียญกล้าหาญในสนามรบพอเรา ได้ดูหนังพวกนี้เนี่ยมันทำให้เราเกิดมานั่งนึกคิดว่าเอ๊ะทหารไทยเราเนี่ยมันน่าจะมีนะหรือหรือบางทีเราอาจจะไม่รู้เราก็เลยมาศึกษา นะครับปรากฏว่ามันก็ก็ก็มีฮะ สิ่งเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับวีรกรรมของบรรพบุรุษเราแท้ๆเลยครับผม ผมว่ามันคือมันคือ history เกี่ยวกับ ความเป็นมาแล้วซึ่งบางอย่างเนี่ย มันคือมันคือเกียรติยศ ของบรรพบุรุษของเราบางอย่างเนี่ย เขาผ่านศึกสงครามมาเขาผ่านด้วย ด้วยความยากลำบากทั้งเลือดและเนื้อและชีวิต เพื่อผืนแผ่นดินไทยเรา ผมเองเป็นคนที่ชอบจัดเป็นเป็นเซตจัดเป็นชุด ทีนี้เนี่ย สิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดก็คือในคราวที่ผมจัด ชุดของ จอมพลอากาศฟื้นรณภากาศฤทธาคนีครับผมซึ่ง ในชุดที่ผมจัดเนี่ยเราจะมีทั้งหนังสืองานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของพระท่านจอมพลอากาศรวมทั้ง แหนบสายนาฬิกา ที่ระลึกของท่าน นะครับซึ่ง ผมยอมรับ ตรงๆเลยว่า หนังสืองานศพเนี่ยหายากกว่าแหนบครับผมซึ่งเราก็ หามาได้และรวมทั้งมีเอกสารลายเซ็นของพระท่านจอมพลอากาศด้วยซึ่งเราจัดเป็นเซต หลังจากที่เราโพสต์ลงในเพจ ในในเพจ ออนไลน์ของผมนะครับส่วนตัวของผมก็ ทำให้ได้มีโอกาส ได้รับการติดต่อจาก ทายาทของพระท่านจอมพลฟื้นครับผม ชิ้นที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือชิ้นนี้ครับผมนี่คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีเหรียญรามาลาเข็มกล้ากลางสมรครับผม นี่คือถือว่าเป็นเหรียญกล้าหาญสูงสุดของ กองทัพไทยครับ จัดเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลรามาธิบดีครับขัน ที่ระลึกในคราวรัชดาภิเษกรศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ หรือพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบหกนะครับ เราเรียกว่าขันน้ำมีตีนนะครับซึ่งเป็นขัน ในคราวที่เฉลิมฉลองการ ครองราชย์ ครบยี่สิบห้าปีครับผม หน้าขันเนี่ยก็จะมีคำว่าจจจนะครับตรงนี้จะมีระบุเลขไทยว่าหนึ่งร้อยสิบสองครับชิ้นนี้เนี่ยนี่คือ อ่าเป็นกระบี่ อ่าเราเรียกว่ากระบี่ของข้าราชการฝ่ายพลเรือนตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า หกและเจ็ดก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองครับซึ่ง อ่าเป็นกระบี่เราเรียกว่ากระบี่ ตาแผ่นดินก็ได้หรือเอาอาจจะเรียกว่ากระบี่ ช้างสามเสียนก็ได้เพราะว่าข้างบนจะเป็นรูปช้างเอราวัณ นะครับ ซึ่งเป็นกระบี่ที่ในสมัยก่อนข้าราชการฝ่ายพลเรือน จะต้องมีการประดับเยี่ยงทหารเหมือนกันครับผม ซึ่งเป็น งานที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากและเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดเพราะในสมัยก่อนต้องนำเข้าเป็นของนำเข้าสั่งทำจากต่างประเทศเข้ามาครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือหนังสือพิมพ์ original ของสำนักพิมพ์ของฝรั่งเศสนะครับซึ่ง เป็นหนังสือพิมพ์ การเสด็จประพาสเยือนยุโรปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในคราวที่เสด็จเยือนเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับผม ที่รัสเซียนะครับก็คือเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ถ่ายภาพกับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองนะครับ ความสุขในชีวิต แล้วก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งซึ่งเข้ามาทดแทนในอาชีพหลักซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกสมาคมนะครับซึ่งซึ่งให้โอกาสผมและให้อาอาชีพผมในอีก ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราไม่เคย ได้โอกาสในชิ้นนี้ครั้งนี้มาก่อนครับนี่ถือว่า เราได้ ทำงานในสิ่งที่ที่เราชอบแล้วทำงานสิ่งที่เรารักครับ มันกลายเป็นอาชีพได้ที่เราหล่อเลี้ยงตัวได้ครับ